จาก FC ที่เห็นหลาย ๆ คนมีประธานฮ่างก็เต้น นี่คือตัวจริง ผมก็เลยเต้น
ครับ
วันนี้ก็เลยจะมาดูว่าใครจะเหมือนที่สุด
มา featuring กันดู
ใช่เหรอ
ใครจะเหมือนที่สุด
ประธานฮ่างดักทอง
เอาทีเดียวเลยนะ
อาจารย์แมนดักทอง
มาพร้อมกันเลย
อาจารย์เมลายดักทองครับเอามาพอกันครับพี่น้อง จวด
ไป
ไปหัวด้วย
เอวไม่มีเลยไม่ใช่ของแท้นี่หว่า
โอเคครับ
ไม่รู้จะทำทำไมเหนื่อยเร็วเจออย่างนี้
กินข้าวอิ่มแห้งไหลาย
ไปลงหน้ากันก่อนไหม
ฮะ
ไปลงหน้าก่อน
ไปลงที่เซ็นทรัลอุดรเลย
โอเค ไปดูที่ภูพานสะอื้น
ใช่ ในโรงภาพยนตร์ 7 มีนาคมนี้นะครับผมอย่าลืมไปให้ดู
มีลงด้วยเหรอ ลงหน้าด้วยเหรอ
ก็มีซีอาจารย์เมียนก็ไปรอลงหน้าโรงหนัง
อ่ะส่วน <laughs> FC อาจารย์แมนไปลงหน้าข้างหน้าเลยนะครับ หน้าโรงหนังเลยนะ
ครับวันนี้วันที่
กำลังไป
5 ครับ รอบปฐมฤกษ์และก็รอบสื่อมวลชนนะครับ ที่เซ็นทรัลอุดรธานีครับแฟนคลับใกล้ไกลอย่าลืมให้กำลังใจนะครับ วันที่ 7 มีนานะครับผมรอบชนโรงทั่วกันทั่วประเทศครับผมซื้อบัตรซื้อตั๋วมาให้กำลังใจนะครับ โดยประธานฮ่างอาจารย์ไฟเมคะแล้วก็
ไม่ได้
อาจารย์เสียงเพชรบัสกลแล้วก็เซเล่เต็นท์รถมังกรครับผมแล้วก็ทีมงานนักแสดงอีกครับข้างมากมายครับรับประกันสนุกแน่นอนครับ
เยอะมาก
ตามมาดูกันเลยครับผมเจอกันครับวันที่ 7 มีนาคมครับผมชนโรงทั่วประเทศครับจวด